รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวป้าเอาไปเสิร์ฟให้โูหน่ากินมากเลยจ้ะป้าฉันเอาแบบนี้จานหนึ่งจ้ะลาพริกน้ำปลาเยอะๆเลยนะจ๊ะเยยหนูนะั่นมันกินเผ็ดนะเองแน่ใจเหรอว่าเองจะกินได้เหมือนเขากินได้จ้ะป้า ไปเลยฉันก็แบบนี้เหมือนกันจ้ะป้าหนึ่งจานครับได้เอ็งไปนั่งกันเลยไปะเดี๋ยวป้าทําให้จ้ะป้ามาแล้วจาตรงนั้นมันเอะอะเสียงดังอะไรกันเนี่ยหืมอ,อ่อยมากเวอร์กแค่ข้าวไข่เจียว จะอร่อยอะไรขนาดนั้นผู้จัดการใช่ฉันเองเห็นแล้วทำไมไม่ยกมือไหวล่ะแม่หนูจ๊ะจะรับข้าวไข่เจียวถาดด้วยไหมจ๊ะไม่เอาหรอกป้าระดับผู้จัดการอย่างฉันเนี่ยไม่กินหรอกไอข้าวไข่เจียวธรรมดาเนี่ยธรรมดาที่ไหนคะผู้จัดการมีที่ไหนบ้างที่จะทํำข้าวไข่เจียวใส่ถาดแบบนี้แล้วที่สําคัญนะคะถึงป้าแกเนี่ยจะขายข้าวไข่เจียว อันไลายได้แก่เดือนละแสนเลยนะคะอะไรนะเดือนละแสนเป็นไปได้ไงขายแค่ข้าวไข่เจียวเนี่ยนะจะมาได้เงินเดือนเยอะกว่าผู้จัดการแบบฉันได้ไงมันเป็นไปแล้วล่ะคะ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกคะ่ะว่าจะเป็นผู้จัดการหรือจะเป็นแม่ค้าข้าวไข่เจียวมันเกี่ยวที่ว่าเราจะขยันหาเงินหรือเปล่าแล้วไงขายดีแล้วยังไงคะ ป้าก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ค้าอยู่ดีนั่นแหละถูเออที่ขายดีอะ่ะก็แค่ฟุกได้ทำเลดีๆเท่านั้นแหละอย่ามาทำตัวโอ้อวดไปหน่อยเลยยิป้าแล้วป้าไปโอ้อวดตรงไหนหวันนี้นั่นสิคะท้าไปต้องว่าแรงขนาดนั้นด้วยเสียแรงนะคะที่นับถืออเอ้จัดการมีอะไรหรือเปล่าครับบอสคะคือว่าฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับบอสะะอะได้เลยครั คือฉันเห็นว่าฉันทํางานที่นี่มาก็ครบหนึ่งปีเต็มแล้วอะค่ะฉันก็เลยอยากให้บอสเนี่ยขึ้นเงินเดือนให้ฉันนะคะคุณแอนครับการที่บริษัทของเราจะขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานเนี่ยบริษัทเราจะต้องเช็คผลงานก่อนนะครับผมแล้วก็ตลอดหนึ่งปีเต็มที่ผ่านมาเนี่ยถ้าผมพูดตรงๆเลยนะครับผลงานของคุณแอนค่อนข้างที่จะไม่โดดเด่นอะไรเลยสักอย่างครับอะไรนะคะบ,บอสนี่บอสถามว่าฉันทํางานช่วยเหรอคะเปล่านะครับผมไม่ได้ว่าว่าคุณแอนทํางานช่วย คุณงาทธรรมด์ดีนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ผมขึ้นเงินเดือนให้เนี่ยคุณจะต้องทำให้ดีกว่าเดิมครับแล้ะถึงเวลานั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันีกทีก็ได้ครับก็ได้ค่ะแต่ว่าฉันมีเรื่องจะรายงานบอสอีกเรื่องนึงอะคะ่ะเรื่องข้าวไข่เจียวถาดหน้าบริษัทอ๋อร้านไข่เจียวประดาเหรอครับทำไมเ่ะครับอรบ,บอสคะบอสลองคิดดูดีๆนะคะฉันว่านะคะเรามีร้านข้าวไข่เจียวถาดอยู่หน้าบริษัทเนี่ยมันดูไม่ดีเลยนะคะ มันทําให้บริษัทของเราเนี่ยดูไม่น่าเชื่อถือเลยอะค่ะแล้วตอนพักกลางวันเนี่ยลูกค้าก็ส่งเสียงดังฉันว่าบอสเนี่ยให้ยีป,ป้าเนี่ยไปขายที่อื่นดีกว่าไหมคะแล้วก็เก็บที่ตรงนั้นไว้ทําประโยชน์อื่นอื่นดีกว่าไหมคะอืมถ้าผมไล่ป้าดาแกออกไปเนี่ยแล้วพนักง,งานจะไปกินข้าวเที่ยงไหนล่ะครับเห็นทีผมคงทําตามที่คุณแอนบอกไม่ได้หรอกครับแต่ว่าเอ,อเอาเป็นว่าคุณแอนไม่ต้องกปงวลหรอกนะครับผม เพราะว่าหน้าที่การตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่ที่ผมส่วนคุณแองก็เชิญกลับไปทําหน้าที่ผู้จัดการบริษัทครับค่ะเดี๋ยวก่อนคะเห็นฉันเนี่ยไม่กิดจะก้มหัวให้เลยเหรอผู้จัดการคะผู้จัดการไม่ใช่พ้านะคะทำไมฉันต้องก้มหัวให้ด้วยคะรีวิวกล้ายอ,อกย้อนฉันเหร หเห็นฉันเดินผ่านเนี่ยถ้าไม่ยกมือไหว้ก็ควรจะก้มหวัวให้ฉันเพื่อแสดงความเคารพขอโทษค่ะพอดีว่ามือฉันมันไม่ว่างอะคะ <sh> <k> <sm all> ่ะอ้าป้าสวัสดีคะ่ะเอาข้าวมาส่งอะคะเดี๋ยวหนูช่วยนะคะนี่ป้าใครอนุญาตให้เอาอาหารเข้ามาในนี้คะเอาเออกไปทิ้งหนูนี้ทิ้งไม่ได้นะคะผู้จัดจาการทําไมจะไม่ได้ฉันเป็นคนสั่งใครกล้าขัดคําสั่ง เอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยใครกันน่ะเป็นคนสั่งข้าวไข่เจียวเข้ามาในบริษัทผมเองครับบอสขอบคุณมากนะครับป้าสาวมาส่งถึงในบริษัทเลยครับบอสคะจะไปขอบคุณคุณป้าขายข้าวไข่เจียวนี่ทําไมคะทาไมครับทไบาไมผมจะขอบคุณคุณป้าไม่ได้คุณป้าเขาเป็นผู้ใหญ่ผมเด็กกว่าเนี่ยครับแต่ว่าบอสเป็นถึงเจ้าของบริษัทนะคะ บอลไม่ควรไปยกมือไหวหรือว่าไปขอบคุณยิปป้าขายไข่เจียวเนี่ยทำไมถึงไ,ไม่ควรนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคารพป้าเขาแ้วการที่ผมจะเคารพใครเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สถานะเลยนะครับมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยน่าเคารพแค่ไหนขอตัวนะครับขอบคุณนะครับคุณป้าเดี๋ยวเมื่อกี้บอกมือไม่ว่างยกมือไหว้ฉันไม่ได้แต่พอยิปป้านี่มาเนี่ย มือว่าขึ้นมาเช่นะหมายความว่าไงทําแบบเนี้ยก็อย่างที่บอสบอกแล้วค่ะฉันไหว้คนที่น่าขคารพเท่านั้นป้าคะเดี๋ยวหนูเดินไปส่งหน้าออฟฟิศนะคะอีบ้าเอ้ยขนาดบอสเนี่ยยังให้ความเคารพอีป้านี่เลยแบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้วต้องจัดการสวัสดีค่ะป้าเอาแบบเดิมเลยค่ะเมื่อวานเนี่ย ฉันด้วยจ้ะป้าฉันด้วยจ้ะฉันด้วยจ้ะป้าผู้จัดการป้าจ๊ะรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นสี่ถาดน,นะจ๊ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเก็บที่ฉันได้เลยจ้ะ <S <s นี่ผู้จัดการจะเลี้ยงพวกเราเหรอคะใช่เพื่อเป็นการขอโทษอะ่ะที่ฉันพูดไม่ดีกับพวกเธอแล้วก็เพื่อเป็นการไถ่โทษอะคะที่พูดไม่ดีกับป้าด้วยโอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ ป้าไม่ถือโทษโกรธคุณหรอกป้าเข้าใจนะคะถ้าอย่างนั้นป้ารีบทำไข่เจียวเถอจ้ะฉันอยากดูอ่ะจ้ะเฮ้ยทำไมมีไข่เน่าปนมาด้วยวะเนี่ยปกติอ่ะป้าก็เลือกไข่สดมาตลอดนะขอโทษทีนะเดี๋ยวป้าทำให้ใหม่ พ่อเถอะฉันว่านะไข่มันน่าจะเน่าทั้งแถงอะ่ะนี่ป้าเอาไข่หมดอายุอะ่ะมาทําอาหารให้พวกเรากินหรอไม่ใช่นะปกติอ่ะป้าก็เลือกไข่สดตลอดวันต่อวันป้าเลือกไข่สดตลอดแล้วทําไมเป็นแบบนี้ละป้าแล้วถ้าเกิดว่าพวกเรากินไปแล้วท้องเสียแบบนี้มันอันตรายนะป้าไหนป้าบอกว่าขายข้าวไข่เจียวเนี่ยได้เดือนนึงเป็นแสนแสนไม่ใช่หรอะ๊ะทำไมเอาอาหารที่ไม่มีคุณภาพแบบนี้มาขายให้พวกเราล่ะ โหเอ้ยฉันก็อุตส่าห์ตั้งใจมาอุดหนุนป้านะเนี่ยป้าคะปกติไข่ร้านป้าเนี่ยมีคุณภาพตลอดเลยนะคะนี่ป้าเปลี่ยนร้านหรือเปล่าคะนี่ยี่บิวแกจะไปเข้าข้างป้าทำไมฮะป้าเขาทำขนาดนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้แคร์ทองไส่ของพวกแกเลยนะไม่ใช่นะ ป้าไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เชื่อป้าเถอะป้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆป้าเลกแถฉซะทีเถอะหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ป้าเอาอาหารที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยมาขายให้พวกเราได้ยังไงถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยฉันคงต้องบอกบอสให้ไล่ป้าออกไปขายที่อื่นแล้วแหละไม่ต้องบอกหรอกครับผมรู้เรื่องหมดทุกอย่างแรอวครับบอสบอสร,รู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วหรอคะ ใช่ครับผมเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยครับถ้าอย่างนั้นแสดงว่าบอสเนี่ยจะไล่หย,ยีป,ป้านเนี่ยออกไปขายที่อื่นใช่ไหมคะไม่ใช่ครับคนที่ผมจะไล่ออกคือคุณตังหาผู้จัดก,การอะไรนะคะที่ไข่มันเน่าเนี่ยเป็นพวกคุณเองไม่ใช่หรอครับที่เป็นคนเอาไขา่เน่าไปสลับกับไข่ขงปดาเขาไป ก,การนะเจอไข่เน่าเข้าไปเนี่ยยียป้าจะเสร็จฉันแน่บอสนี่บอสเห็นหรอคะใช่และผมก็ไม่นึกไม่ฝันเลยนะครับว่าคนที่เป็นถึงระดับผู้จัดก,การอย่างคุณจะทาเรื่องน่าผิดหวังแบบเนี้นี่ผู้จัดก,การอิจฉาที่ป้าเขาได้เงินเยอะกว่าต้องทําขนาดนี้เลยหรอคะอิจฉาแหละไม่ได้อิจฉาสักหน่อย ไม่ในอิจฉาหรอคะแล้วที่ทําให้คนอนื่นเขาเสียหายเนี่ยหมายความว่าไงคะทีแรกฉันก็นึกว่าคุณเป็นคนดีเลี้ยงข้าวคนอื่นที่ไหนได้หน้าซื่อใจคนจริงๆเงี่ยเลยนะพูดปากาไปเลยที่ฉันเป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะพวกแกนแหละทําให้ฉันเป็นแบบนี้พวกแกไม่ให้เกียรติฉันวกววแกนเนี่ยนะไปให้เกียรติยิป้านี่มากกว่าฉันอีกแมก้กระทั่งบอสเนี่ยยังไปยกม,มือไหวยิปานี่เลยพนักงานบริษัทนี้ไม่มีใครเคารพฉันสักคนหนึ่งแล้วคุณก็เล่นทําแบบนี้แล้วคุณคิดหรอคะที่คุณทําแบบเนี้ย พวกเราจะคารลบคุณแบบนี้นะครับที่เรียกว่าอิจฉาก็เป็นพอบนั่นแหละไม, Carl. ไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้ฉันตั้งแต่แรกไม่ขึ้นเงินเดือนให้เท่ากับยีบ่ป้าขายไข่เจียวเนี่ยทําให้ฉันรู้สึกน้อยหน้าทาให้ฉันต้องทาแบบนี้นี่คุณคุณจะเอาเรื่องเงินมาอ้างดีกว่านะครับเรื่องพวกนี้ไม่ขึ้นอยู่กับสันดานมากกว่าครับแล่ผมเสียแรงนะครับที่คุณเนี่ยเป็นถึงระดับผู้จัดจาก,การผมผิดหวังมากครับเสียใจนะครับผมไล่คุณออกบอส ส่งน้ำหน้าแกกล้าว่าฉันเหรอฮะก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าฉันแล้วทําไมฉันจะต้องแคร์ด้วยอ่ะมันไม่ใช่จาแหน่งสงกว่าหรอกนะถ้าอยากให้คนอื่นให้เกียรตนะิน่ะเราต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมทําตัวให้หน้าคารพบอ้ออกก็ได้วะไปหางานทําที่อื่นก็ได้คิดว่าจะง้อเหรอวะ ี่ผมกำลังช่วยคุณอยู่นะช่วยช่วยป้าแล้วคุณเนี่ย,ย,ยใส่ก่อนโอ๊ย,อ,ยอะไรเนี่ยโอ๊ยเจ็บเจบคุณคุณรีบใส่กระดุมเร็วเข้าเร็วๆสิอะเอาเลยเฮ้ยคุณเอาลูกฉันไปไหนเอาลูกฉันไปไหนเดี๋ยวก่อนสิคุณเชื่อผมลูกคุณกำลัตงตกในอันตรายนะ ฝากไว้กับผมได้แบบปลอดภัยสุดแล้วอันตรายเละคุณก็พูดมาดิตอ,อนนี้ผมพูดไม่ได้เอาเป็นว่าผมก็กำลังช่วยคุณยูลูกฉันลูกนี่คุณเห็นผู้หญิงเข็นรถเข็นเด็กผ่านมาทางนี้ป่ะอ,อไม่เห็นค่ะแน่นะแต่ผมเห็นว่าเขาเข็นผ่านทางนี้ม,มฉันไม่เห็นนะคะไม่เห็นจริงๆค่ะ แน่ใจนะแน่ใจค่ะไม่เห็นจริงๆค่ะโหเว้ยฮัลโหลครับนายผมคาดกับสองแม่ลุกนะครับครับนายผมจะรีบหายเจอสวัสดีครับนายถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฉันไปก่อนนะคะอย่าให้รู้นะว่าโกหกอะค่ะ คนมาตามฉันกับลูกจริงๆด้วยค่ะผมบอกคุณแล้วว่าผมกำลังช่วยคุณอยู่อ่ะคุณปลอดภัยก็ดีแล้วครับผมว่าคุณรีบเอาลูกคุณกลับบ้านได้แล้วขอบคุณนะคะแล้วอีกคนหนึ่งหายไปไหนอะคะอ๋อผมให้น้องชายผมไปตามตำรวจนะครับผมว่าคุณรีบไปอย,อย่างนี้ดีกว่านะครับเดีย๋ยวมันตามมาผมเองก็ต้องรีบเหมือนกันอนะ่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณเองก็ระวังตัวไว้ได้วยนะครับผมว่ามันยังไม่ไปไหนหรอกครับค่ะฉันจะระวังนะคะครับ ฉันว่าแล้วว่าแกต้องโกหกโกโกหกอะไรอะ่ะฉ <c oughs> ลาดนักนะแก <c oughs> อย่าทำอะไรฉันกับลูกเลยนะฉันขอร้องนะไม่ได้หรอกนายฉันอะสั่งใหม้มาเอาตัวแกกับลูกไป <c oughs> นายนายเหรอนายไหนอย่าถามมากเห็นแล้วไปอย่าตุกติกนะ เฮ้ยเป็นไงบ้างวะหลับปุ๋ยเลยพี่เนี่ยตาแกรีบเอาเด็กเนี่ยไปได้ละนะก่อนที่แม่มันจะมาเจอเข้าเดี๋ยวฉันตามไปโอเคพี่ได้เด็กมาแล้วเอาไงต่อพี่จะไปยากเลยวะก็ไม่ขายเฮ้ยจะดีเหรอพี่ยังไงเด็กคนนี้ก็เป็น แกจะเก็บวันไว้ทำหอ,อกไงวะฮะเอาไปขายก็ดีแล้วเนต้าแกลืมไปแล้วไงไอเด็กเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราสองคนดิ่น้องเหวโอเคพี่ขายก็ขายเออเลือกได้ดีเอาเป็นว่าเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่าอย่ามีคนมาเห็นโอ<ร>๊ยโลน,นี่พวกแกมาได้ไงวะนีพี่ตั้มรู้แผนพวกเราเหรอ ทีแรกฉันก็ไม่รู้หรอกจนคนของฉันพาบิวมาเท่านั้นแหละฉันถึงได้รู้ความชั่วของพวกแกสองคนไอ้น้องเลวบ้านหลังนี้มันสบายดีไหมบิวตั้มนี่คุณสั่งให้ลูกน้องคุณทำเรื่องนี้เหรอใช่ผมเป็นคนสั่งเองเล่นบ้าแหละของคุณถ้าเกิดลูกฉันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงคุณยี่มันเลวที่สุดเลย เฮ้ยห <Hey, S 1> ยุดเสียมารยาทกับเจ้านายฉันได้แล้วไม่เป็นไรนี่แฟนเก่าฉันเองครับไม่ต้องห่วงหรอกบิวผมไม่ทำอะไรคุณกับลูกหรอกแล้วคุณจับพวกเรามาทำไมก็แล้วทำไมคุณไม่ให้ผมเจอหน้าลูกบ้างล่ะแล้วทำไมฉันจะต้องให้เจอด้วยนี่ลูกฉันนี่ก็ลูกผมเหมือนกันคิดว่าผมไม่รู้เหรอบิวว่าเด็กคนนี้เป็นลูกผมทำไมอบิวทำไมคุณท้องอถึงไม่บอกผม แล้วทำไมคุณต้องทำตามด้วยล่ะก็เพราะว่าฉันมีศักดิ์ศรีไงพ่อแม่คุณหาว่าฉันจะมาจับคุณฉันก็เลยยอมเลิกแต่พอฉันเลิกกับคุณมาได้ไม่นานฉันก็รู้ตัวว่าฉันท้องก็ถ้าคุณยอมบอกกันบ้างอ่ะผมก็จะไม่ทิ้งคุณเลยคุณรู้ไหมผมเข้าใจมาตลอดว่าคุณอยากเลิกกับผมเพราะคุณมีคนอื่นน่ะเรื่องมันก็ผ่านมานานลวอย่าลื้อฟื้นเลยฉันกับลูกอยู่กันได้อยู่แบบลำบากเหรอ ถึงฉันจะลำบากแต่ฉันก็ภูมิใจที่ฉันเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีได้ขอผมดูหน้าลูกหน่อยนะบิวอย่าใจร้ายกับผมนักเลยเฮ้ยไอ้อนักลูกฉันหายไปไหนวะผมผมไม่รู้ครับนายผมพาผู้หญิงมากับรถเข็นเด็กอะผมไม่ได้แวะที่ไหนเลยทำงานภาษาอะไรวะ ผมโขอโทษครับนายตั้งคะมีผู้ชายสองคนมาช่วยฉันจากคุณคะ่ะเขาเอารถเข็นไปแป๊บหนึ่งก่อนที่ฉันจะไปตามรถเข็นกับลูกคืนคะ่ะไปไปไม่ได้ไม่มีใครรู้แผนว่าผมจะเอาคุณกับลูกคืนมานอกจากคนในครอบครัวผมพ่อแม่คุณหรือเปล่าคะไม่ใช่ท่านเป็นคนบอกเองว่าอยากเจอหน้าหลานและยังเป็นคนบอกให้ไปรับคุณมาอยู่ด้วยกันมันเป็นคําขอจากท่านด้วยซ้า เรีนดก่อนนะสองคนนี้แหละค่ะทเป็นคนเอาลูกฉันไปคุณแน่ใจนะแน่ใจค่ะสองคนนี้แหละค่ะฉั้ผมรู้แล้วว่าลูกเราอยู่ที่ไหนนี่พวกแกทำกับฉันแบบนี้ได้ไงวะฉันเป็นพี่พวกแกนะเว้ย แล้วไงวะฮะแกเป็นพี่เนี่ยแกต้องได้สมบัติเยอะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอได้ยิจะขายเด็กบ้านอะไม่แย่งสมบัติไปจากฉันอีกเหรอไม่ยอมหรอกเว้ยใช่ผมได้ยินพ่อแม่บอกว่าจะยกสมบัติให้หลานคนแรกของตระกูลทั้งหมดถ้าเป็นอย่างนั้นพวกผมจะทำยังไงนี่พวกแกก็เลยคิดว่าจะเอาลูกฉันไปขายงั้นเหรอเออแล้วก็เกือบสําเร็จแล้วด้วยนะพวกพวกนี้มันเลวจริงๆเลยนะแกหุบปากไปเลยแกไม่เสร็จแล้วมาด่าฉันน,นางกระจกแกเองเนี่ย ก็อยากได้สมบัติตัวสัตว์ไม่ใช่หรอะใครบอกคุณถ้าฉันอยากได้เนี่ยฉันบอกตั้มไปนานแล้วว่าฉันท้องแต่ถึงฉันอยากได้สมบัติให้ลูกฉันจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ผิดเพราะลูกฉันเป็นทาย,ยาทของตั้มแต่จะเอาไปทั้งหมดแบบเนี้ยแล้วคนอื่นล่ะคิดว่าฉันจะเอาไปทั้งหมดหรอฉันกับลูกไม่ได้โลกมากนะแล้วพ่อแม่คุณเนี่ยก็คงไม่ใจดำกับลูกแท้ๆของตัวเองเหรอกผู้แกอยากรวยอยากมีเงิน ทนที่จะช่วยกันบริหารงานเนี่ยกับเอาแต่เที่ยวเล่นใช้เงินแล้วแบบนี้นแหละจะรวยวะฮะจะแบมือของเงินพ่อแม่ตลอดนี่ยหรอไอพวกไม่มีหัวคิดเออไหนๆก็รู้ความจริงหมดแล้วเนี่ยบอยใช้ไก่ตาไปได้ยังฮะคงจะไม่ได้วะ่ะเฮ้ยพี่หมายความว่าไงจะจับพวกผมเหรอทำผิดก็ต้องชดใช้กรรมเว้ยเฮ้ยพี่นี่เราเป็นพี่น้องกันนะฮะพี่จะจับผมได้ไงฮะผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่ ผมผมพีดไปแล้วพี่พี่จะจับผมเลยพาตัวไปเลยครับคุณตำรวจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่อยเว้ยยนี่กล้าทำกับน้องตัวเองขนาดนี้เลยเหรอวะฮะพวกแกแตะต้องฉันเนี่ยฉันไม่ว่าเว้ยแต่ยังมาแตะต้องลูกฉันฉันไม่ยอมเอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจปากไว้ก่อน,นขอผมอุ้มลูกหน่อยได้ไหม ะะจริงเหรอบิลกลับมาอยู่ด้วยกันเถอะนะแต่ว่าพ่อแม่คุณผมบอกแล้วไงว่าพ่อแม่ผมโอเคแล้วท่านอยากจะขอโทษบิลด้วยซ้ำที่เคยเข้าใจบิลผิดอ,อันที่จริงอะ่ะฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะแล้วฉันก็อยากให้ลูกของฉันเนี่ยมีพ่อเหมือนกันถ้างั้นเรากลับมาเป็นครอบครัวกันเถอะนะ ผมจะจัดงานแต่งให้คุณอย่างสมเกียรติเลยไม่เป็นไรคะ่ะมีลูกแล้วเนี่ยจะจัดงานให้มันเปลืองทำไมเอาดีจะตายเป็นงานแต่งของพ่อแม่ที่มีลูกร่วมยินดีด้วยเนี่ย <c oughs> <c oughs> ตกลงว่าไงพูดขนาดนี้ละยังไม่รู้อีกหรอซื้อบริงเอาเอาบิวเอาบิวต,ตกลงว่าไงอะโอเคไหม กลงไม้บิวโอเคนะโอเคจริงนะ